เพราะโลกเราไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องก้าวทันเหตุการณ์ และอัปเดตข้อมูลต่างๆที่ทันสมัย อย่างรายวิชาการใช้ภาษาในสื่อมวลชน ที่ทางหลักสูตร ได้เตรียมความพร้อมให้นักศึกษา ได้เรียนรู้ภาษาในวิทยุ โทรทัศน์ ภาษาในโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีทักษะการใช้เพื่อสื่อสารได้เป็นอย่างดี ช่วยฝึกพัฒนาสู่การต่อยอดได้ในอนาคต สวัสดีครับ พบกับรายการ TC Open Classroom ในวันนี้เราจะพาไปเปิดห้องเรียนของเด็กไทยสื่อสาร ในรายวิชาการใช้ภาษาในสื่อมวลชน อยากรู้ไหมครับว่าเรามีการเรียนการสอนอย่างไร ถ้าอยากรู้กันแล้ว ตามไปชมกันเลย
สำหรับรายวิชาการใช้ภาษานะครับ เพื่อ สื่อสารมวลชนนี้เป็นรายวิชาที่จัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่1นะครับ โดยรายละเอียดของวิชานี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาในสื่อสารมวลชน ซึ่ง สื่อสารมวลชนก็มีหลายลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ใน ข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ การใช้ในสื่อวิทยุ การใช้ในสื่อโทรทัศน์เราก็จะมาดูว่าในแต่ละสื่อเนี้ยเขามีการใช้ภาษาที่แตกต่างกันยังไง
ในด้านทฤษฎีได้เรียนรู้ตั้งแต่การใช้ภาษาเขียนในสื่อมวลชนในด้านต่างๆ ได้เรียนรู้หลักการพาดหัวข่าว การสรุปข่าว การใช้ภาษาในสื่อวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ การใช้ภาษาในสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์
แล้วก็ มันต้องให้คนจดจำได้ถ้าผมพูดคำว่า รักคุณเท่าฟ้าทุกคนคิดถึงอะไร หอมกรุ่นจากเตา ฟาร์มเฮาส์
ได้เรียนรู้กระบวนการคิดวิเคราะห์หลักการใช้ภาษาที่ถูกต้อง
โอเคครับกลุ่มนี้ จูงใจให้เขาคล้อยตามแต่จะจูงใจเฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องมีเหตุผล มีข้อมูลมาสนับสนุน
ได้ฝึกปฏิบัติแบ่งกลุ่มระดมความคิด การเสนอแนะ ข้อคิดเห็น ในการใช้ภาษาในสื่อมวลชน ได้ลงมือเขียนข่าวจริงๆ การเขียนพาดหัวข่าว การสรุปข่าว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการหยิบข่าวมาคุยในช่วงเช้าของวันที่ 31 สิงหาคม 2563
และการใช้ภาษาในวิทยุ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสอดแนมสุขภาพ ตอนสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่น FM 44.5 เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้คุณกำลังฟังเสียงจากสถานีวิทยุคลื่นลูกใหม่ของคนรักสุขภาพ
การใช้ภาษาในโฆษณาประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงได้ฝึกพูดในการใช้ภาษาในสื่อมวลชนอีกด้วย
มานำเสนอแล้วก็มาโปรโมทในวันนี้นะคะก็คือ iPhone 11 Pro ค่ะทุกคน ดูจากตัวเครื่องแล้วมีความหรูหราทันสมัยมากนะคะทุกคน คอนเซ็ปต์โฉมใหม่เพื่อคนรุ่นใหม่ ลูกเล่นก็ Pro กล้องก็ Pro ประสิทธิภาพก็ Pro ค่ะ
คือ ตัวไฟฟ้าจะแพงกว่านะครับ เพราะตัวไฟฟ้านี่เราใช้มอเตอร์ของดีนะครับ ซึ่งใช้วัสดุผลิตจาก ซึ่งเราใช้วัสดุ ใช้ถ่านหินแมกมาในการผลิตนะครับ
เหตุผลเราแบบอยากพูดจริงๆที่ถามเพราะอะไร
ลงมือเขียนข่าวจริง
สามารถ นำกลับไปเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ
ทีนี้มีอะไรจะถามลูกค้าไหมเสนอเพิ่มเติมอีกไหม
ลูกค้าถามเยอะขนาดนี้ซื้อไหม
ถามเยอะเลยถามเยอะขนาดนี้ตกลงจะซื้อไหม
จะซื้อไหมคะพร้อมส่งค่ะ
ครับในรายวิชาการเรียนการสอนของวิชาการใช้ภาษาในสื่อมวลชน ก็เป็นวิชาที่เรียนสำหรับชั้นปีที่1นะครับ ในภาคของทฤษฎีแล้วก็จะมีการบรรยายนะครับ ส่วนในภาคของการปฏิบัติก็จะมีกิจกรรมให้กับนักศึกษาได้ทำงานร่วมกันเช่นวันนี้ก็เป็นการ ทำงานกลุ่ม ซึ่งเป็นการคิดถ้อยคำในโฆษณา ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ออกแบบมาให้นักศึกษาได้ช่วยกันคิดช่วยกันปฏิบัติช่วยกันหาถ้อยคำมาใช้ในการโฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่คิดขึ้นมาเราก็จะเห็นกระบวนการที่นักศึกษาได้พูดคุยได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเป็นการร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็ทำให้เกิดความสามัคคีในกลุ่ม ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงก็อยู่ที่กลุ่มเขาร่วมมือกันมากน้อยแค่ไหน ในการฝึกปฏิบัตินี้ก็ จะได้เห็นว่านักศึกษารวมกลุ่มกัน แล้วก็สนุกสนานเฮฮาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับเราก็ไปดูกันนะครับว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างกับในเรื่องหัวข้อการใช้สื่อในการโฆษณาครับ ไปชมกันเลยครับ
สิ่งที่พวกเราได้ทำนะคะก็คือได้สร้างแบรนด์รถจักรยานยนต์ค่ะนะคะสำหรับแบรนด์ของเรานะคะก็คือ Godzilla 125i เร็วแรงแซงทุกคันเลยค่ะ
รองเท้าผ้าใบค่ะ
ในชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับ
เอลซ่าค่ะ
แบรนด์ซีริเกตค่ะ
เป็นสินค้าชนิดไหนครับ
รองเท้าแตะค่ะ เบานุ่มสบายใส่ง่ายราคาถูก ของดีราคาไม่แพงต้องซีริเกตเท่านั้นค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรายวิชาการใช้ภาษาในสื่อมวลชน ได้ประโยชน์ในด้านการเขียนข่าว การพาดหัวข่าว การสรุปข่าว การใช้ภาษาในโฆษณาประชาสัมพันธ์ ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาทักษะให้มีความรู้ ความสามารถในด้านสื่อมวลชนได้มากอีกด้วย ความรู้สึกในรายวิชานี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้เรียนรายวิชานี้และมีความสุขมากครับ
รู้สึกสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับภาษาในสื่อมวลชน
สนุกสนานมากค่ะ เพราะว่าเวลามีคำถามก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ
เวลาได้พูดที่หน้าห้องค่ะ ก็มีเพื่อนถามคำถามค่ะ
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในการใช้ภาษาด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกสนุกสนานค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ อาจารย์สอนดีค่ะ
ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาในสื่อวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครอุ้ย เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการเรียนการสอนในรายวิชาการใช้ภาษาในสื่อมวลชน บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเป็นรายวิชาที่ทันสมัย และก้าวทันเหตุการณ์ต่างๆ ฝึกให้เรามีทักษะการใช้ภาษาในสื่อมวลชน และนำไปต่อยอดสำหรับใครที่อยากประกอบอาชีพในสายงานสื่อ หรือผู้ประกาศข่าวได้อีกด้วย สำหรับ EP หน้าเราจะพาไปเปิดห้องเรียนของเด็กไทยสื่อสารในรายวิชาไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ในวันนี้รายการ TC Open Classroom ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย